คน เราจะมา ขี่รถแต๊กๆกันนะครับ ตอนนี้เราใส่ชุดสีเขียวมานะครับคน ตอนนี้ พ่อกำลัง อาบน้ำอยู่นะครับนี่นะครับ คนพ่อ คนนะครับดูดีครับ ตอนนี้พ่อกำลังเลี้ยว รถแต๊กๆอยู่นะครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูทุ่งนากัน ก่อนครับ ขี่รถแต๊กๆรถแต๊กๆคนพ่อกำลังออกไปอยู่ครับ เหลือเกิน นิ้วล่ะ พอทางนี้ก็ ถนนมันขรุขระมากเลย ตอนนี้ เรากำลังไปอยู่ ตอนนี้เราจะลงฝั่งแล้วนะครับ โอ้เราลงมาแล้วนะครับ ดูมะขาม มะขามเปรี้ยวหวานหวาน เรากำลังลงไปแล้ว ครับ โอ้ยว้ายไม่มันกำลังจะตะแคงนะครับทุกคน ว้าวว้าวไม่รถมันแข่ง นะครับทุกคน ดูบินออก ตอนนี้มีแดดออก ว่าจ้ามากเลย นะครับ พระอาทิตย์ ร้อนมากเลยนะครับ คน มาถึงบรรยากาศทุ่งงานแล้วนะครับ นี่ ปลูกก็ปลูกธัญพืชต่างๆได้นะครับ โอ้มาว้าวไม่นะ ว้าวว้าวรถบ้านแข่งนะคะ กันดีๆหน่อย อ๋อ ไม่ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆที่มาดูทุ่งนา ตรงนั้นก็มีอ้อยอยู่นะครับ อ้อยเต็มเลยนะครับทุกคน ต่อไปนี้ ก็มีเสา นะครับ ตอนนี้ เรากำลังขับ ตรงนั้นคือดอก อันตรงนั้นคือปลากล้วยนะครับ สิ่งนั้นคือหุ่นไลกา อันนี้คือ นั้นคืออะไรเนี่ย นก คน ดูบรรยากาศทุ่งนาตรงนี้ คันมากเลย ตอนนี้มันจะมีเชือก ปลากล้วยเต็มเลยนะครับ อันนั้นคือเสาแทงน้ำ นั่นคืออะไรนะ ว้าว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  ไอ้เดี๋ยวสาวพ่อจะตก ครับตะกี้โทรศัพท์พ่อจะตก ว้ายว้าย ว้ายว้ายเราอยู่ที่บนสูง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ที่นั้นที่มันขู่ขาดจังเลยเลย ไอ้ ไม่ได้ เราไม่ได้ เราต้อง นั่น นะครับ ต้นคริสต์มาส ครับ ตอนนี้ เราขอลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้สุดแล้วที่เราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย